ลองนึกภาพตามผมนะครับ คุณอายุ 62 ปี ใช้ทั้งชีวิตเลี้ยงดูลูก อดทน ทำงานหนัก เก็บทุกหยาดเหงื่อไว้เพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณไม่เคยคิดว่าตัวเองลำบาก เพราะในหัวมีแค่คำเดียวคือ ลูกต้องสบาย แต่แล้ววันหนึ่ง วันที่คุณไม่เคยเตรียมใจรับมือ มันก็มาถึง ลูกที่คุณเคยอุ้ม เคยป้อนข้าว เคยเฝ้าไข้ทั้งคืน กลับมองหน้าคุณด้วยสายตาเย็นชา แล้วพูดออกมาเพียงประโยคเดียวว่า ออกไปจากบ้านหลังนี้ ไม่มีเสียงด่าทอ ไม่มีการทะเลาะ ไม่มีใครอธิบายอะไรเพิ่มเติม มีแค่ความเงียบ และประโยคนั้นที่ดังซ้ำในหัวไม่หยุด เหมือนคุณไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่คนในครอบครัว แต่เป็นเพียงคนแปลกหน้าที่หมดคุณค่าแล้ว ฟังดูโหดร้ายใช่ไหมครับ แต่ความจริงที่โหดร้ายยิ่งกว่านั้นคือ นี่ไม่ใช่เรื่องแต่ง และมันกำลังเกิดขึ้นกับพ่อแม่จำนวนมากในสังคมของเรา โดยที่แทบไม่มีใครกล้าพูดถึงมันตรงๆ วันนี้ผมจะเล่าให้คุณฟัง 8 เรื่องราวเรื่องจริงของพ่อแม่ที่เคยเป็นทุกอย่างในชีวิตลูก แต่กลับกลายเป็นของเก่าที่ถูกผลักออกไปอย่างเงียบๆ บางเรื่องจะทำให้คุณน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว บางเรื่องจะทำให้คุณโกรธจนกำมือแน่น และบางเรื่องอาจทำให้คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรหาพ่อแม่ทันที อยู่กับผมจนจบนะครับ เพราะเรื่องสุดท้ายจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองคำว่าครอบครัวไปตลอดชีวิต คุณป้าสมหมายอายุ 62 ปี เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ใช้ทั้งชีวิตเลี้ยงดูลูกชายเพียงคนเดียว หลังจากสามีเสียชีวิตตั้งแต่ลูกยังเล็ก เธอไม่เคยมีเวลาคิดถึงตัวเอง ทำงานขายของในตลาดสดมากว่า 30 ปี ตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ยืนขายจนขาแทบไม่มีแรง เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ไว้ส่งลูกเรียน เพราะในใจของเธอมีแค่ความหวังเดียว ขอให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่าแม่ ลูกชายเรียนจบปริญญาตรี ได้ทำงานบริษัทใหญ่ เงินเดือนดี มีอนาคตสดใส และแต่งงานกับผู้หญิงที่มาจากครอบครัวมีฐานะ ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ บ้านที่เคยเงียบเหงา กลับคึกคักขึ้นในวันงานแต่ง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้นหลังจากนั้นเพียง 3 เดือน ลูกสะใภ้เริ่มบ่นว่าบ้านแคบ บอกว่าคุณป้ามีกลิ่นตัว บอกว่าวิธีทำความสะอาดบ้านไม่ถูกต้อง เรื่องเล็กๆที่สะสมวันแล้ววันเล่า จนกลายเป็นกำแพงที่มองไม่เห็น ลูกชายที่เคยเป็นเด็กดีค่อยๆเงียบลง และในที่สุดก็พูดกับแม่ด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า ผมซื้อคอนโดให้แม่แล้ว ห้องเล็กๆแต่พออยู่ได้ แม่ไปอยู่ที่นั่นเถอะ เมียผมไม่สบายใจ คุณป้าสมหมายเล่าว่า วันนั้นเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังลงตรงหน้า เธอไม่ได้ต้องการบ้านหรู ไม่ได้อยากได้อะไรจากลูกเลย แค่อยากอยู่ใกล้ ได้เห็นหน้ากันในทุกเช้า แต่สุดท้าย เธอก็ต้องเก็บของออกจากบ้านที่เคยคิดว่าเป็นบ้านของตัวเอง ไปอยู่คนเดียวในห้องเล็กๆที่ลูกจัดให้ ทุกวันนี้ ลูกโทรมาเดือนละครั้ง ถามสั้นๆว่า แม่สบายดีไหม แล้วก็วางสาย เหมือนหน้าที่ถูกทำครบแล้ว นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบ่อยกว่าที่เราคิด ตามสถิติจากกรมกิจการผู้สูงอายุ พบว่ามีผู้สูงอายุกว่า 23% ที่รู้สึกถูกทอดทิ้งจากลูกหลาน หลังจากที่ลูกแต่งงานหรือมีครอบครัวใหม่ และถ้าคุณกำลังฟังเรื่องนี้อยู่ ลองถามใจตัวเองดูสักนิด คุณกำลังปฏิบัติกับพ่อแม่ของคุณอย่างไรในวันนี้ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ นี่เพิ่งเป็นแค่เรื่องแรกเท่านั้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป อาจทำให้คุณสะท้านยิ่งกว่าเดิม คุณลุงสมชายอายุ 65 ปี ทำงานหนักมาทั้งชีวิตเพื่อสร้างบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้ไม่ได้หรูหรา แต่เต็มไปด้วยความทรงจำ ตั้งแต่วันที่ลูกยังวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน จนวันนี้ที่ราคาที่ดินพุ่งขึ้นไปหลายล้านบาท เขามีลูกชายสองคน ทั้งคู่เรียนจบ มีงานทำ แต่ชีวิตเต็มไปด้วยหนี้สินและความกดดัน วันหนึ่ง ลูกชายคนโตมาหาพ่อด้วยสีหน้าเคร่งเครียด พูดด้วยเสียงอ่อนลงว่า พ่อครับ ผมมีหนี้เยอะมาก ขอพ่อโอนบ้านให้ผมได้ไหม ผมจะขายเอาเงินไปใช้หนี้ แล้วพ่อกับแม่มาอยู่กับผม ด้วยหัวใจของคนเป็นพ่อ คุณลุงไม่อยากเห็นลูกลำบาก แม้จะลังเล แต่สุดท้ายก็ยอมโอนบ้านให้ เพราะคิดว่าครอบครัวคือสิ่งที่ไว้ใจกันได้มากที่สุด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น กลับไม่เหมือนที่คิด หลังจากลูกขายบ้านได้เงินกว่า 3 ล้านบาท เขากลับบอกว่าไม่สามารถให้พ่อแม่ไปอยู่ด้วยได้ เพราะบ้านเช่าที่อยู่แคบ ไม่มีห้องว่าง จากนั้นก็เริ่มหายไป ไม่รับสาย ไม่ตอบไลน์ เหมือนพ่อแม่ไม่เคยมีตัวตน คุณลุงกับคุณป้าต้องไปอาศัยอยู่กับญาติ ความอับอาย ความเจ็บใจ และคำถามที่วนอยู่ในหัวทุกคืนว่า เราพลาดตรงไหน นี่คือบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดของชีวิต การให้ทุกอย่างไม่ได้การันตีว่าเราจะได้รับความกตัญญูกลับมา ตามข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พบว่าคำร้องเรื่องการฉ้อโกงทรัพย์สินผู้สูงอายุโดยญาติใกล้ชิด เพิ่มขึ้นกว่า 40% ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา และถ้าคุณคิดว่าสองเรื่องนี้รุนแรงแล้ว อย่าเพิ่งรีบตัดสิน เพราะเรื่องต่อไปจะทำให้คุณต้องอ้าปากค้างจริงๆ สุดท้าย คุณแม่วิไลต้องถูกส่งไปอยู่บ้านพักคนชราของรัฐ ห้องเล็กๆ เตียงเหล็กหนึ่งหลัง และความเงียบที่ดังยิ่งกว่าคำพูดใดๆ เธอเสียชีวิตที่นั่นโดยมีเพียงพยาบาลคนหนึ่งที่จับมือเธอไว้ในวินาทีสุดท้าย ไม่มีลูกสักคนมาเยี่ยม ไม่มีแม้แต่เสียงเรียกคำว่า แม่เป็นครั้งสุดท้าย เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงประโยคหนึ่งที่หลายคนเคยได้ยิน ลูก 10 คนเลี้ยงพ่อแม่ไม่ไหว แต่พ่อแม่สองคนเลี้ยงลูก 10 คนได้ มันไม่ใช่คำพูดสวยหรู แต่มันคือความจริงที่เจ็บปวดที่สุด จากการสำรวจของมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทย พบว่าผู้สูงอายุกว่า 18% ไม่มีใครดูแลเมื่อป่วยหนัก ต้องพึ่งพาระบบสาธารณสุขหรือมูลนิธิการกุศล และตัวเลขนี้กำลังเพิ่มขึ้นทุกปี แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องต่อไปจะพาคุณไปเห็นอีกมุมหนึ่งของคำว่าลูก ที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้มีคุณค่า กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้เรื่องจริงเหล่านี้ไปถึงคนอื่นๆ และอาจช่วยให้ใครบางคนหันกลับไปกอดพ่อแม่ก่อนที่จะไม่มีโอกาสนั้นอีก เอาละครับ กลับมาต่อกันที่เรื่องที่ 4 หลังจากเรื่องของแม่ที่ถูกทอดทิ้งเพราะความไม่พร้อมของลูก คราวนี้คืออีกด้านหนึ่งของความเจ็บปวด เมื่อพ่อยังมีชีวิตอยู่ แต่กลับถูกมองไม่ต่างจากทรัพย์สินที่รอวันถูกแบ่ง คุณพ่อสมบูรณ์อายุ 70 ปี ชายชราที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิต เขามีที่ดิน มีบ้าน มีเงินฝากธนาคารพอสมควร ไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้า แต่ก็เพียงพอจะทำให้ลูกๆสบายใจว่า พ่อยังมีอะไรให้ และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของปัญหา ลูกทุกคนรู้ดีว่าพ่อมีอะไรอยู่ในมือ และพวกเขาก็เริ่มนับถอยหลัง ตั้งแต่วันที่พ่อยังหายใจอยู่ ลูกสาวคนโตเข้ามาหาพ่อพร้อมน้ำเสียงอ่อนหวาน แต่แฝงด้วยความคาดหวัง พ่อคะ หนูดูแลพ่อมาตลอด บ้านหลังนี้พ่อควรโอนให้หนูนะคะ ลูกชายคนกลางพูดตรงกว่า ผมเป็นลูกชายคนเดียว พ่อต้องให้ที่ดินผม มันเป็นหน้าที่ ส่วนลูกคนเล็กพูดด้วยน้ำตา พี่ๆมีทุกอย่างแล้ว ให้หนูบ้างเถอะพ่อ หนูยังลำบาก คำพูดแต่ละประโยคไม่ได้ถามว่าพ่อเหนื่อยไหม ไม่ได้ถามว่าพ่อกลัวหรือเปล่า มีเพียงคำว่า ควรได้ เต็มไปหมด คุณพ่อสมบูรณ์เริ่มรู้สึกว่า ตัวเองไม่ใช่พ่ออีกต่อไป แต่เป็นเพียงกองทรัพย์ที่ยังไม่ถูกเปิดแบ่ง ลูกๆพากันพาเขาไปพบทนายความ บังคับให้ทำพินัยกรรม บางคนถึงกับพูดตรงๆว่า ถ้าพ่อไม่ยุติธรรม หนูจะไม่ดูแลพ่อ คืนนั้น คุณพ่อนั่งอยู่คนเดียว มองเอกสารกองโต น้ำตาค่อยๆไหลออกมาเงียบๆ เพราะเขาเพิ่งเข้าใจความจริงว่า ลูกไม่ได้กลัวพ่อจากไป แต่กลัวว่าจะไม่ได้อะไร สุดท้าย คุณพ่อสมบูรณ์ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขายกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับมูลนิธิการกุศล ไม่เหลือให้ลูกสักคนเดียว เพราะเขาเลือกที่จะให้เงินไปอยู่กับคนที่เห็นคุณค่า ความเป็นคนมากกว่าเงิน คุณรู้ไหมครับ จากสถิติของศาลจังหวัด พบว่าคดีพิพาทเรื่องมรดกระหว่างพี่น้อง เพิ่มขึ้นมากกว่า 35% ในแต่ละปี และเกือบทั้งหมดเริ่มต้นจากคำว่า ของพ่อควรเป็นของใคร แต่คำถามที่แท้จริงกว่านั้นคือ ทำไมความรักในครอบครัวถึงแพ้เงินได้ง่ายขนาดนี้ คำตอบกำลังรอคุณอยู่ในเรื่องถัดไป มาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณหยุดโทษแค่ตัวลูกสักครู่ เพราะถ้ามองให้ลึกลงไป เราจะเห็นว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากใครคนใดคนหนึ่ง แต่เกิดจากสังคมสมัยใหม่ที่ค่อยๆหล่อหลอมความคิดของลูกหลานเรา โดยที่แทบไม่มีใครรู้ตัว ลองคิดดูสิครับ เราสอนลูกให้เป็นอิสระตั้งแต่ยังเด็ก ไปอยู่หอพักสิ จะได้โต จะได้เก่ง เราชื่นชมเด็กที่แยกออกจากบ้านเร็ว แต่ไม่เคยถามเลยว่า แล้วใครจะอยู่เป็นเพื่อนพ่อแม่ที่แก่ขึ้นทุกวัน เราสอนให้ลูกคิดถึงอนาคตของตัวเอง เก็บเงิน ซื้อบ้าน ซื้อรถ อย่ามัวเสียเวลากับเรื่องเดิมๆ และคำว่าเรื่องเดิมๆนั้น ก็คือพ่อแม่ ในโลกออนไลน์คำว่าพ่อแม่ toxic กลายเป็นคำพูดที่ถูกใช้กันง่ายเหลือเกิน แค่พ่อแม่บ่น แค่พ่อแม่เป็นห่วง ก็ถูกมองว่าเป็นภาระ เป็นตัวถ่วงชีวิต คำแนะนำที่เห็นบ่อยคือ ถ้าความสัมพันธ์ทำให้คุณเครียด ตัดออกไปเถอะ แต่แทบไม่มีใครบอกเลยว่า ความสัมพันธ์บางอย่าง ถึงจะเหนื่อย ถึงจะหนัก แต่ไม่ควรถูกตัดทิ้งง่ายๆ และผมอยากถามคุณตรงๆสักคำถามหนึ่ง ครั้งสุดท้ายที่คุณโทรหาพ่อแม่ โดยไม่ใช่เพราะท่านโทรมาก่อน คือเมื่อไหร่ ครั้งสุดท้ายที่คุณนั่งฟังท่านเล่าเรื่องเดิมซ้ำๆ โดยไม่รู้สึกรำคาญ คือเมื่อไหร่ ระบบการทำงานของสังคมก็ไม่เคยเอื้อให้เราใกล้ชิดกัน ทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ เหลือเวลาหายใจแค่วันเดียว ต่อให้รักพ่อแม่แค่ไหน เวลาก็ไม่เคยพอ และเมื่อความเหนื่อยสะสม ความห่างเหินก็กลายเป็นเรื่องปกติ บางทีคุณอาจไม่ใช่ลูกที่ไม่ดี คุณแค่เป็นลูกที่เหนื่อย เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับชีวิต และเผลอปล่อยให้ความเหนื่อยนั้น กลายเป็นระยะห่างระหว่างคุณกับพ่อแม่ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยว่า ระยะห่างนั้นกำลังกลายเป็นกำแพง นักสังคมวิทยาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพบ คุณแม่ศรีเป็น อายุ 64 ปี เลี้ยงลูกสาวคนเดียวมาตั้งแต่เล็ก เธอทำงานทุกอย่างที่ทำได้ อดทน ประหยัด ส่งลูกเรียนจนจบปริญญาโท ความภูมิใจเดียวในชีวิตของเธอคือการได้เห็นลูกมีอนาคตที่ดีกว่าตัวเอง และวันหนึ่ง ลูกสาวก็แต่งงานกับผู้ชายที่ดูเหมือนจะรักลูกเธอมาก แต่ไม่เคยรักแม่ยายเลยแม้แต่น้อย เขามองคุณแม่ศรีเป็นว่าเป็นภาระ เป็นคนแก่ที่น่ารำคาญ เป็นใครบางคนที่อาจจะมาแย่งความรัก แย่งเวลา แย่งชีวิตของเขาไป ตอนแรกลูกสาวยังพยายามประคองทุกอย่าง แวะไปหาแม่ โทรคุยบ้าง แต่ทุกครั้งที่กลับมาสามีก็เงียบใส่ ทะเลาะกัน ทำให้ลูกสาวต้องเลือกระหว่าง ความสงบในครอบครัวใหม่ กับความผูกพันในครอบครัวเดิม และในวันที่เธอถูกบีบให้เลือก เธอเลือกสามี คุณแม่ศรีเป็นเล่าว่า เสียงสุดท้ายที่ได้ยินจากลูก คือเสียงในสายโทรศัพท์เมื่อ2 ปีก่อน แม่คะ หนูขอโทษนะคะ แต่หนูต้องดูแลครอบครัวของหนูก่อน หลังจากนั้น ไม่มีการโทร ไม่มีการเยี่ยม ไม่มีแม้แต่คำถามว่า แม่ยังอยู่ดีไหม ผมอยากถามคุณตรงๆสักคำถามหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งคุณต้องเลือกระหว่างพ่อแม่กับคนรัก คุณคิดว่าคุณจะเลือกใคร และถ้าคนรักของคุณบังคับให้คุณตัดใครสักคนออกจากชีวิต เขายังเป็นคนที่คุณควรฝากชีวิตไว้จริงหรือ คำตอบไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเสมอ คือพ่อแม่ไม่เคยบังคับให้ลูกต้องเลือก แต่คู่ครองบางคนทำ จากการศึกษาของสถาบันครอบครัวและเยาวชน พบว่ากว่า 42% ของคู่รักที่แต่งงานใหม่ มีปัญหาเรื่องการดูแลพ่อแม่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และความขัดแย้งนี้กลายเป็นรอยร้าวที่นำไปสู่การหย่าร้างในที่สุด แต่นี่ยังไม่ใช่จุดต่ำสุดของความเจ็บปวด เรื่องที่ 7 จะพาคุณไปพบกับผลลัพธ์ที่รุนแรงที่สุด เมื่อความรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระ กลายเป็นเหตุผลให้ใครบางคนไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ลองถามตัวเองตรงๆสักครั้งนะครับ ถ้าวันหนึ่งพ่อของคุณคิดว่า การมีชีวิตอยู่ของพ่อคือภาระของลูก คุณจะรู้สึกอย่างไร และที่เจ็บปวดกว่านั้นคือ คุณแน่ใจแค่ไหนว่า พ่อแม่ของคุณไม่เคยคิดแบบนี้อยู่เงียบๆ คุณพ่อวิชัย อายุ 66 ปี เกษียณจากงานไม่มีเงินออมมากนัก เพราะเงินแทบทุกบาทในชีวิตถูกใช้ไปกับคำว่าอนาคตของลูก ลูกทั้งสามคนเรียนจบ มีงานทำ มีครอบครัว มีชีวิตที่สังคมเรียกว่าประสบความสำเร็จ แต่ในชีวิตที่ดูสมบูรณ์ของพวกเขา ไม่มีพื้นที่ให้พ่อ ลูกคนโตส่งเงินให้เดือนละ 3,000 บาท โอนตรงเวลา แต่ไม่เคยมาเยี่ยม ไม่เคยนั่งคุย ไม่เคยถามว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง ลูกคนกลางโทรมาเพียงเพื่อบ่นว่าทำไมพ่อไม่เก็บเงินไว้ตอนยังทำงาน เหมือนความจนในวัยชราเป็นความผิดส่วนตัว ส่วนลูกคนเล็ก หายไปจากชีวิตพ่ออย่างสิ้นเชิง คุณพ่อวิชัยเริ่มใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังจนเกินมนุษย์ เขากินวันละมื้อ ปิดไฟเร็ว นั่งอยู่ในห้องเงียบๆ ไม่กล้าเปิดทีวีเสียงดัง ไม่กล้าป่วย ไม่กล้าไปหาหมอ เพราะกลัวคำเดียวคือ จะเป็นภาระมากขึ้น คุณเคยคิดไหมครับว่า พ่อแม่บางคนไม่ได้กลัวความตาย แต่กลัวการรบกวนชีวิตลูก จนวันหนึ่ง เขาเขียนจดหมายสั้นๆทิ้งไว้ว่า ผมขอโทษที่เป็นภาระของลูกๆ ผมตายไปจะดีกว่า อย่างน้อยลูกๆจะได้ไม่ต้องกังวล แล้วเขาก็จากไป เงียบๆเหมือนทั้งชีวิตที่ผ่านมา นี่ไม่ใช่นิยาย ไม่ใช่เรื่องเล่าเพื่อเรียกน้ำตา แต่มันคือข่าวจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และจากข้อมูลของกรมสุขภาพจิต ผู้สูงอายุที่ฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นทุกปี โดยสาเหตุหลักไม่ใช่ความยากจน แต่คือความรู้สึกว่าไม่มีคุณค่า และความเหงา ผมอยากให้คุณหยุดวิดีโอนี้ชั่วครู่ แล้วถามตัวเองว่า พ่อแม่ของคุณกำลังใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี หรือแค่พยายามไม่รบกวนคุณอยู่เงียบๆ และถ้าวันหนึ่งพวกเขาหายไป คุณจะยังมีโอกาสแก้ไขอะไรได้อีกไหม เรื่องสุดท้ายจะไม่ใช่เรื่องของความตาย แต่เป็นเรื่องของโอกาสสุดท้ายที่เรายังพอจะเลือกได้ ว่าจะรักษาคำว่า ครอบครัวไว้อย่างไร หลังจากเรื่องราวที่หนักหน่วงทั้งหมด ผมไม่อยากให้คุณจบวิดีโอนี้ด้วยน้ำตาเพียงอย่างเดียว ผมอยากให้คุณจบด้วยความหวัง เพราะตราบใดที่พ่อแม่ยังมีลมหายใจ ความผิดพลาดในอดีตยังมีโอกาสแก้ไขเสมอ คุณแม่สมจิต อายุ 65 ปี เคยถูกลูกชายเพียงคนเดียวพาไปไว้ที่บ้านพักคนชรา และจากวันนั้น ลูกชายก็หายไปจากชีวิตเธอถึง 5 ปี ไม่มีการมาเยี่ยม ไม่มีสายโทรศัพท์ ไม่มีแม้แต่คำถามว่า แม่อยู่ไหวไหม คุณแม่สมจิตใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางผู้สูงอายุคนอื่นๆ ทุกวันมองประตูด้วยความหวังเล็กๆว่า วันนี้ลูกอาจจะมา แต่ประตูก็เปิดให้คนอื่นเสมอ ไม่ใช่ลูกของเธอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง ซึ่งก็คือหลานของคุณแม่สมจิต เริ่มถามพ่อว่า พ่อครับ ทำไมเราไม่เคยไปหาคุณยายเลย ลูกชายตอบเลี่ยงๆว่า คุณยายอยู่สบายแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แต่คำตอบนั้นไม่อาจหยุดความสงสัยของเด็กได้ เด็กชายคนนั้นแอบค้นข้อมูล แอบไปหาคุณยายด้วยตัวเอง และเมื่อกลับมา เขาพูดกับพ่อด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า พ่อครับ คุณยาย คำพูดจากปากลูกทำให้หัวใจของผู้เป็นพ่อแตกสลาย เขาขับรถไปหาคุณแม่ทันที กอดแม่แน่นร้องไห้เหมือนเด็กคนหนึ่ง ขอโทษในสิ่งที่ไม่เคยกล้าพูด และพาแม่กลับบ้านในวันนั้นเอง วันนี้คุณแม่สมจิตได้นั่งกินข้าวพร้อมหน้าลูกและหลาน ได้ยินเสียงหัวเราะในบ้านอีกครั้ง ได้ยิ้มในบั้นปลายชีวิตของเธอ เรื่องนี้สอนเราว่า ไม่มีอะไรสายเกินไปที่จะกลับมาเป็นลูกที่ดี ถ้าคุณยังมีพ่อแม่ ถ้าคุณยังมีเวลา อย่ารอให้ความคิดถึงกลายเป็นความเสียใจ กลับไปหาพวกเขาเถอะครับ ไปกอด ไปบอกว่ารัก ไปบอกว่าขอบคุณ เพราะวันหนึ่งเมื่อโอกาสนั้นหายไป ต่อให้ร้องไห้ดังแค่ไหน ก็ไม่มีใครได้ยินอีกแล้ว เอาละครับ นี่คือทั้ง 8 เรื่องราวที่ผมอยากให้คุณได้ฟังจนจบ บางเรื่องอาจทำให้คุณเจ็บ บางเรื่องอาจทำให้คุณโกรธ บางเรื่องอาจทำให้คุณเงียบไปทั้งคืน แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่นิยาย ไม่ใช่เรื่องแต่ง และไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันคือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นกับหลายครอบครัวในสังคมของเราในวันนี้ ก่อนจากกัน ผมอยากฝากข้อคิดสั้นๆ ไว้ 3 ข้อ พ่อแม่ไม่เคยหมดคุณค่า เพียงแต่บางครั้ง ลูกหลานลืมหันกลับมามอง ความกตัญญูไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงิน แต่วัดกันที่เวลา การใส่ใจ และการไม่ทอดทิ้ง และที่สำคัญที่สุด ไม่มีอะไรสายเกินไปที่จะกลับมาทำดี หากวันนี้คุณยังมีโอกาส ผมอยากถามคุณตรงๆ จากใจครับ ถ้าวันนี้คุณต้องเลือก คุณจะเลือกอะไร A ใช้เวลาอีกนิดกับพ่อแม่ หรือ B ทุ่มเททั้งหมดให้อนาคตของตัวเอง พิมพ์คำตอบของคุณไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ผมอยากอ่านและอยากเข้าใจมุมมองของคุณจริงๆ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพราะเรื่องเล่าแบบนี้ต้องการแรงสนับสนุนจากคุณ เพื่อจะได้ไปถึงหัวใจของใครอีกหลายคน และถ้าคุณอยากฟังเรื่องเล่าที่ลึก เจ็บจริง อบอุ่นจริง และสะท้อนความหมายของคำว่าครอบครัว อย่าลืมกดติดตามช่องมุมเรื่องเล่าคืนนี้ และช่วยแชร์คลิปนี้ออกไป ให้เรื่องราวเหล่านี้ได้เตือนใจผู้คนก่อนที่จะสายเกินไป ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบครับ คืนนี้ถ้าคุณยังมีพ่อแม่อยู่ โทรไปหาท่าน กอดท่าน หรือแค่บอกว่าคิดถึงก็ยังดี เพราะวันหนึ่งคุณอาจไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกลับไปกอดพ่อแม่วันนี้นะครับ สวัสดีครับ